สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปคำทำนายดวงชะตาสำหรับคนเกิดวันพฤหัส ค่ะ ดวงชะตาคนเกิดวันพฤหัสประจำเดือนกุมภาพันธ์ พศ 2564 จะเป็นเช่นไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสเรื่องราวต่างๆในชะตาชีวิตคนพฤหัสในเดือนกุมภาพันธ์ไพ่ใบแรกขึ้นมาก็ได้ไพ่ใบนี้เลยนะคะค่ะไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าไพ่ judgment นะคะค่ะเพราะฉะนั้น judgment นะในเรื่องของคนวันพฤหัสนะคะก็คืออาจจะต้องระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะ จริงๆไพ่ใบนี้เวลาขึ้นมาส่วนใหญ่เขาจะแนะนำให้ไปทำบุญบริจาคโลงศพ นะคะ ทำบุญบริจาคโลงศพพวกนี้แล้วจะดีนะคะถ้าเป็นในเรื่องของการเงินสำหรับคนเกิดวันพฤหัสในเดือนกุมภาพันธ์ถือว่าดีทีเดียวนะคะถือว่าดีทีเดียวค่ะตำแหน่งการเงินได้ไพ่ใบนี้นะคะไพ่ใบนี้ถือเป็นไพ่ที่ดีไพ่ในเรื่องของความมั่นคงนะคะทั้งเรื่องการงานและในเรื่องของการเงินค่ะ ย้ำเตือนนะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งด้วยไพ่ใบนี้ใบที่3ในเรื่องของการเงิน นะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องการงานในเรื่องการเงินสำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะคะช่วง ต้นเดือนมานี่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทีเดียวนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเดี๋ยวมาใบที่6นะคะจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางนะคะจะไม่ค่อยได้อยู่กับบ้านนะคะคนวันพฤหัสได้ไพ่เดวิลเข้ามาด้วยจะเป็นช่วงเดือนที่นะคะต้องระวังในเรื่องของการเดือดร้อนเพราะคนอื่นทำอะไรอย่าไว้ใจใครง่ายนะคะระวังในเรื่องของการโดนโกงระวังในเรื่องของการโดนหลอกนะคะหลอกให้เสียเงินเสียทรัพย์ทำให้เสียความรู้สึกเข้ามานะคะ โอเค ชัดไหมไพ่ ชัดนะชัดชัดโอเค มาค่ะ เป็นช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะการงานการเงินนะคะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ แล้วก็นะคะไพ่ใบนี้นะคะก็เรียกว่า ถ้าในเรื่องโชคลาภอาจจะไม่เด่นแต่ไพ่ใบนี้ถ้าในเรื่องการเงินเขาเรียกว่าจะได้มาจากการทำงาน นะคะจะได้มาจากการทำงานมาจากฝีมือล้วนๆนะคะมาจากฝีมือมาจากความทุ่มเทมาจากความขยันค่ะเพราะฉะนั้นแล้วยังหมายถึงในเรื่องของจ็อบพิเศษงานพิเศษรายได้พิเศษนอกเหนือจากงานประจำก็จะเข้ามาดีด้วยเช่นกันนะคะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะคะ คราวนี้นะคะโดยภาพรวมในเรื่องของการงานในปีนี้นะคะในเดือนนี้นะคะในเดือนกุมภาพันธ์โดยภาพรวมก็ถือว่าดีแต่ถามว่ามันอาจจะมีช่วง มีช่วงเดือนมีช่วงจังหวะที่เหนื่อยบ้างไหมนะคะมีนะคะมีค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะ ถ้าถามว่าในเรื่องการงานมีช่วงจังหวะที่เหนื่อยมีอะไรไหมมีนะคะบางครั้งเราก็อยากจะคิดว่าเอ๊ะทำไมฉันต้องทำงานอยู่คนเดียวทำไมฉันต้องเหนื่อยอยู่คนเดียวนะคะทำไมคนอื่นไม่เห็นมีใครมาช่วยฉันทำบ้างเลยนะคะค่ะเพราะฉะนั้นก็คืออย่าไปคิดตรงนี้เลยค่ะยิ่งทำงานเยอะเรายิ่งได้กำไรนะคะได้กำไรได้ประสบการณ์นะคะ มาถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะความรักได้ไพ่ใบนี้นะคะ The Fool อยู่ในตำแหน่งของความรักหรือคนรักค่ะถ้าเป็นคนโสดถ้ามีใครเข้ามาในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นความรักที่ยังไม่ได้จีรังยั่งยืนนะคะค่ะไพ่ The Fool ใบนี้ตำแหน่งคนรักเขาเรียกว่าเป็นความรักที่ยังไม่ได้ผูกมัดหรือเขาไม่ได้คิดที่จะผูกมัดอะไรแค่เข้ามาพูดพูดคุยคุยนะคะแค่แวะเข้ามาทักทายแล้วเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวก็ไปนะคะเป็นความรักที่ไม่มีการผูกมัดซึ่งกันและกันนะคะไม่ใช่ว่าซึ่งกันและกันเป็นความรักที่เขายังไม่ได้คิดที่จะผูกมัดกับใครหรือเป็นความรักที่เขายังไม่ได้คิดที่จะจริงจังอะไรนะคะในเรื่องถ้าเป็นในเรื่องความรักสำหรับคนวันพฤหัสนะคะแต่ถ้าเป็นในเรื่องของการงานเป็นในเรื่องของการเงินถือว่าอยู่ในช่วงจังหวะที่ดีค่ะ <coughs> รวมทั้งนะคะในเรื่องของความทุ่มเทในเรื่องของความขยันเนี่ยนะคะเรื่องผู้ใหญ่จะมองเห็นในเรื่องของความสามารถของเรามีผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือเกื้อกูลค่ะส่งเสริมดีด้วยนะคะส่งเสริมดีด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของสุขภาพนะคะในเรื่องของสุขภาพก็ระวังนิดนึงนะคะระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะอุบัติเหตุมาจากอะไรนะคะ ระวังในเรื่องของการเดินสะดุดนะคะเดินสะดุดขาเข่าข้อเท้าได้รับบาดเจ็บนะคะหรือเขาเรียกว่าการตกบันไดพวกนี้ด้วยนะคะแล้วก็โดยภาพรวมนะคะคนเกิดวันพฤหัส ถ้าเป็นในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการทำงานบางคนถ้าทำงานที่อาจจะต้องมีการเดินทางติดต่ออะไรเนี้ยงานจะเข้ามาค่อนข้างเยอะ งานจะค่อนข้างเข้ามาเยอะในช่วงประมาณช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะเขาเรียกครึ่งหลังของเดือนน่ะนะคะช่วงครึ่งหลังของเดือนงานจะเข้ามาเยอะค่ะทำให้อาจจะไม่ค่อยได้อยู่บ้านเท่าไหร่นะคะก็เรียกเดินทางบ่อย ไปนู่นไปนี่ของเราอยู่ตลอดแล้วก็บางคนอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องการเดินทางการท่องเที่ยวการไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยในช่วงประมาณช่วงกลางเดือนไปแล้วนะคะบางคนจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวเข้ามาค่ะถ้าเป็นในเรื่องของงานนะคะงานออนไลน์การค้าขายออนไลน์ค่ะก็คือจะเป็นช่วงเดือนที่เหนื่อยนิดนึงนะคะการแข่งขันสูง นะคะงานออนไลน์งานขายออนไลน์การแข่งขันมันจะสูงทำให้เราต้องทุ่มเทนะคะต้องทุ่มเทต้องเหนื่อยกับมันต้องทุ่มเทกับมันนะคะเราถึงจะไปได้นะคะ คราวนี้นะคะในเรื่องของคำพูดนะคะถ้านะคะสิ่งที่จะต้องระวังสำหรับคนวันพฤหัส สิ่งที่จะต้องระวังก็คือระวังในเรื่องของคำพูดระวังในเรื่องของการแสดงออกนะคะโดยเฉพาะถ้าเรื่องไหนที่ไม่ใช่เรื่องของเรา นะคะ เรื่องไหนที่ไม่ใช่เรื่องของเราไม่ใช่ปัญหาของเราหรือพูดง่ายๆว่าเรื่องชาวบ้านนะคะ อย่าเข้าไปยุ่ง เพราะว่าจากปัญหาของคนอื่นจะกลายเป็นปัญหาของเรานะคะ จากที่เขามีปัญหากันกลายเป็นว่าเขาจะมามีปัญหากับเราแทนนะคะ เพราะว่าด้วยนิสัยของคนวันพฤหัสเป็นคนที่ค่อนข้างชัดเจนและเป็นคนที่ตรง บางทีก็เรียกว่าเห็นอะไรที่ไม่ค่อยถูกต้องอาจจะรับไม่ค่อยได้นะคะ แต่จริงๆอ่ะเดือนนี้ไม่ใช่เดือนที่เราจะเข้าไปวุ่นวายเรื่องใครเขาได้นะคะ เพราะฉะนั้นระวังในเรื่องของการเขาเรียกว่าเดือดร้อนเพราะคนอื่นนะคะเนี่ยเขาเรียกว่าการไปแสดงความคิดเห็นในเรื่องของคำพูดอะไรต่างๆแบบตรงๆนะคะ มันจะกลายเป็นมีปัญหาไปได้นะคะ กลายเป็นเราจะเดือดร้อนไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่เรื่องเราพยายามเลี่ยงพยายามอย่าได้เข้าไปยุ่งเด็ดขาดนะคะ อันนี้อย่างที่บอกนะคะว่าถ้ามีปัญหามาแล้วเนี่ย ไม่มีใครช่วยเรานะ เราช่วยคนอื่นนะถ้ามีปัญหาขึ้นมาเนี่ยไม่มีใครช่วยเรานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่เรื่องเราก็อย่าได้เข้าไปยุ่งอย่าได้เข้าไปก้าวก่ายทีเดียวนะคะ คราวนี้เดี๋ยวจะถามว่าคนวันพฤหัสมีอะไรต้องเตือนมีอะไรต้องระวังไหมนะคะ ก็ได้ไพ่เหรียญนะคะ เป็นช่วงเดือนที่บางคนอาจจะคิด เอ๊ะฉันจะเอาเงินที่มีไปทำอะไรดีนะ ให้มันงอกเงยขึ้นมานะคะ เอ๊ะจะเล่นหุ้นดีไหมนะคะ ไพ่ใบนี้คือไพ่สรุปที่ว่ามีอะไรที่เตือนไหมสำหรับคนพฤหัสนะคะ ก็คือได้ไพ่เหรียญขึ้นมาเขาเรียกว่าการคิดวิเคราะห์จะอยากจะเอาเงินตัวเองที่มีน่ะไปทำให้มันงอกเงยขึ้นมานะคะ หรือว่าจะเล่นหุ้นดีนะประมาณนั้นนะคะ ถ้าจะเล่นหุ้นเราก็อาจจะต้องปรึกษาผู้รู้นะคะ ปรึกษาผู้รู้หรืออาจจะต้องศึกษานิดนึงนะคะค่ะ ในเรื่องของการงานที่เมื่อกี้ก็บอกไปนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นการออนไลน์หรือการทำงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ การแข่งขันค่อนข้างสูง นะคะ การแข่งขันค่อนข้างสูงทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นก็เรียกขยันเข้าไว้นะคะ ขยันเข้าไว้เหนื่อยหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ ยุคนี้ก็เรียกว่ามีงานทำคือโชคดีที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็ได้ไพ่นะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็อย่างที่บอกนะคะว่า อย่าเผลอใจไปรักใครง่ายนะ ถ้ามีใครเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะ เพราะว่าหนึ่งมันจะเป็นความรักที่เข้ามาแล้วเนี่ยเขาไม่ได้คิดที่จะจริงจังหรือไม่ได้คิดที่จะผูกมัดอะไรนะคะค่ะแค่เรียกว่าแวะมาแล้วเดี๋ยวเขาก็หายไป นะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องความรักนะคะ จะเป็นแบบนี้ นะคะ จะเป็นแบบนี้ แค่แวะผ่านมาแล้วเดี๋ยวเขาก็ผ่านไปนะคะ เพราะฉะนั้นรักตัวเองดีกว่า อยู่กับตัวเองไปก่อนดีกว่านะคะ ก็อันนี้เป็นคำทำนายสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี คำทำนายของเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ